สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil อีกแล้วนะคะ part นี้ก็จะเป็น part ของ Vitamin ที่ฝนกินแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ ก็เลยจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้และคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะกินอยู่เหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์โควิดมาทำให้ หลายๆคนนะคะ มาตระหนักถึงความสำคัญของ Vitamin เนาะตัวแรกก็จะเป็น วิตามินซีค่ะทุกคนเป็นแบบ time release นะคะ ก็คือตัวนี้จะค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆดูดซึมอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวพันมิลลิกรัมนะคะ ยี่ห้อ โซล่าเลนะคะ อันนี้ฝนสั่งมานะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย เม็ดนะทุกคน ตัวเนี้ยฝนกินแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ก็ดีเท่าๆกับพวกวิสตราหรือว่าพวกแบล็กมอร์นะคะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดนะคะว่าเม็ดเป็นแบบไหน เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูดซึมง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้เลย แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมวิตามิน B complex และธาตุเหล็กนะคะ ตัวนี้กินวันละสองเม็ด หนึ่งกระปุกก็คือกินได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ ฝนรู้สึกว่าเท่าที่ฝนกินพวกวิตามิน B รวมมาเนี่ย ฝนว่าตัวนี้คือที่สุด เพราะว่าฝนเป็นคนที่นอนดึกตื่นมาแล้วมันจะแบบ มันบอกไม่ถูก คือมันจะเป็น งัวเงียง่วงง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยต้องกินทุกวันนะคะ ก่อนหน้านี้ฝนก็กินยี่ห้ออื่นนะคะ สรรหากินแบบ ไปเรื่อยๆ จนมาเจอตัวเนี้ย ก็คือคือจบที่ตัวนี้แล้วก็แนะนำให้แฟนฝนกินด้วยนะคะ แฟนฝนกินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสมองมันแบบปลอดโปร่งแล้วก็ไม่ขี้หลงขี้ลืมเหมือนเดิมด้วยนะคะ ตัวนี้คืออยากแนะนำสำหรับใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วแบบขี้หลงขี้ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนลองตัวนี้ดูเนาะ มาที่ grape seed นะคะ มีหลายคน ไลน์มาซื้อกับฝนเยอะมากแล้วนะคะ ในเพื่อนๆที่ติดตามฝนใน YouTube ขายไปแบบ หลายสิบกระปุกมากๆนะคะ ใครที่สนใจเดี๋ยวฝนจะทิ้งไลน์ช่องทางติดต่อไว้ให้ฝนก็ยัง มีติดบ้านอยู่ไว้ตลอด เพราะว่า ต่อให้ฝนไม่ได้ซื้อมาขายฝนก็กินอยู่ดี เพราะว่า มันกินแล้วมันมันดีทุกคนมัน มันต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระ จากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่าฝนฝนบอกว่าฝนไปเที่ยวเขาค้อแล้วฝนอะ ไปถ่ายรูปที่ทุ่งดอกไม้แล้วแดดมันแดดมันร้อนมากทุกคน ก่อนก่อนไปอะฝนกินแค่สองเม็ดเพราะปกติฝนจะกินสองเม็ดทุกวันหลังอาหารเช้านะคะ เม็ดก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วทีเนี้ยพอกลับมานะคะ กลับมาจากเขาค้อตื่นเช้ามาฝนก็จะกินสี่เม็ด เพราะว่ากลัวฝ้ากระขึ้นทุกคน อากาศมันร้อนมากวันนั้นที่ไปอ่ะอุณหภูมิอ่ะสามสิบองศา แต่ว่ามันจะมีลมเย็นๆ แต่ลมเย็นๆก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าแดดร้อนมากๆ ร้อนจริงๆทุกคน ร้อนชนิดที่ว่าเฮ้ยฝ้าจะขึ้นหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้เลยนะ ฝนคิดอย่างนี้เลย แล้วก็เลยต้องพึ่งตัวนี้ตลอดนะคะ ต้องกินตัวนี้ตลอด กินทุกวัน ถ้าวันไหนที่อย่างที่บอกว่าตากแดดเยอะ ฝนจะกินเลยสี่เม็ด แล้วก็กลับมากินปกติก็คือสองเม็ดนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยชีวิต ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ฝ้าขึ้น แต่ว่ากระก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน กระนี่ก็คือหายยากเหมือนกัน อืมต่อมาเป็นโปรไบโอติกที่จะช่วยในเรื่องของลำไส้เนาะ ระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยฝนเพิ่งได้กินเป็นขวดแรก แล้วก็เฮ้ยขวดแรกหรือขวดที่สอง น่าจะขวดแรกแหละทุกคน เพราะว่าหนึ่งขวดมันมีไม่สิ พูดผิดนะทุกคน อันนี้คือขวดที่สอง เพราะว่าหนึ่งขวดอ่ะมันมีร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเม็ด แล้วมันต้องกินฝนกินอ่ะวันละสองเม็ด ก็คือมันจะกินได้หกสิบวัน ก็คือสองเดือน แต่ฝนกินมานานกว่านั้นแล้ว ฝนรู้สึกว่าระบบขับถ่ายมันมันโอเค มันดีนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นลำไส้แปรปรวนนะ ฝนว่าตัวเนี้ยลองดูไหม เพราะว่าฝนเป็นลำไส้แปรปรวนอยู่ ฝนกินแล้วฝนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยมีอาการลำไส้แปรปรวนนะคะ ตัวเนี้ยลองดู ราคาฝนไม่แน่ใจ สามร้อยกว่า น่าจะประมาณเนี้ยทุกคน ตัวเนี้ยคือดี แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกินยี่ห้อเดียวกันกับฝนก็ได้ ขอให้เป็นโปรไบโอติก พรีไบโอติก ก็คือดีหมดเลยนะคะ แต่ฝนหาได้ยี่ห้อนี้ฝนก็กินยี่ห้อนี้นะคะ ทีนี้มาที่วิตามินบำรุงสายตา ดูซีรีส์หนัก แล้วก็ดูมือถือก็หนักนะคะ ก็ต้องกิน Vitamin A นะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากพวกเบอร์รี่ ได้มาเป็นตัวนี้นะคะสกอตเพียวเล่ฝนกินมาหลายยี่ห้อแล้วฝนรู้สึกว่าของสกอตดีที่สุดแล้วนะคะ ในเรื่องของช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา ฝนเป็นคนที่ตาแพ้แสง อันนี้ก็เปิดแสงอัดนะทุกคนเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เพราะว่าฝนไม่มีเวลาตอนกลางวันนะคะ ฝนก็เลยต้องอัดตอนกลางคืน แล้ววันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาปี ยี่สิบเอ็ด มันกำลังจะไปปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ ฝนก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง วันวันปีใหม่แล้วนะคะ ฝนก็จะอัดคลิปในวันนี้ แล้วก็ตัดแล้วก็จะคิดว่าจะลงในวันนี้เลยนะคะ ถ้าทันนะเนาะ ตัวนี้ฝนกินมาโหนานมากแล้วนะคะ น่าจะเป็นปีแล้วล่ะทุกคน มันช่วยในเรื่องของสายตา ตาแบบปวดตา จ้องคอม จ้องมือถือนานๆ ปวดตาแบบปวดกระบอกตา ตัวเนี้ยฝนกินแล้วมันดี แต่ข้อเสียคือมันแพง แต่ฝนได้มาในช่วงโปรโมชั่นนะทุกคน ช่วงที่ อ่า จำไม่ผิดซื้อมันใน Shopee ที่เป็นของมอของเขาอะ ตกกล่องละประมาณ สองร้อยกว่าบาทเอง สิบสอง ขวดก็คือแบบ flash sale อ่ะ ช่วง flash sale ทุกคนคือดีมากๆนะคะ ตัวนี้ฝนแนะนำเลย นะคะ ใครที่สนใจนะคะ grape seed ก็ ไลน์มาถามฝนเลยก็ได้นะคะ ฝนส่งจริงนะคะ แล้วก็มีตัวตนนะคะ แล้วก็กินแล้วเห็นผลนะคะ หลายคนซื้อไปแล้วก็บอกฝนว่ากินแล้วมันก็ดีขึ้น แต่ว่าต้องบอกกันเลยนะว่า ฝ้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ รักษายากมาก ถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่มันเริ่มเป็นเงาอ่ะ มันก็จะรักษาได้ทัน แต่ถ้าปล่อยไว้ นะคะ ยิ่งไปใช้ครีมที่ บอกว่าลดฝ้าลดอะไรอย่างเงี้ย ฝนเคยละ โหแสบหน้าแสบโหนกแก้มกว่าเดิมอีก ยังคิดว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ยกูจะเป็นหนักกว่าเดิมไหมวะอะไรเงี้ย ไม่ใช้เลยนะคะ ก็ใช้วิธีการกิน Vitamin ทาครีมกันแดดแล้วก็กางร่ม อย่าไปอายใครทุกคนหน้าเราเวลาเราเป็นมาแล้วคนที่ลำบากที่สุดก็คือเรานะคะ ก็เลยนี่แหละ ทำอย่างนี้เอานะคะ ฝ้าก็เลยหาย ตอนนี้ก็มีแค่แบบกระที่มันเป็นมานานแล้วตั้งแต่แบบประถมปลายป ห้า ป หก กับทุกคน มันก็เพิ่มขึ้นตามช่วงวัยเนาะ สังเกต คนที่อายุเยอะก็จะมีกระเป็นปกติ แต่ว่าเราไม่ได้อยากเป็นฝ้า ฝ้ามันรักษายากอย่างที่บอกนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ